สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่ 30 เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ ก็จะเป็นอัลตราซาวด์ของลูกสาวนะฮะเข้าเดือนที่ 8 แล้วนะครับผมอีก 2 เดือนก็น่าจะได้เจอกัน เดี๋ยวรอคุณแม่ไปอัลตราซาวด์กันนะครับอันนี้เป็น week ที่ 32 แล้วนะครับผมถ่ายไว้เผื่อวันหนึ่งลูกกลับมาจะได้รู้ว่าป๊าป๊ากำลังจะไปอัลตราซาวด์อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะได้เจอเด็กน้อยแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันเลย เราฝากกันที่โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะครับผม นี่เลย คุณแม่รู้สึกยังไงครับ รู้สึกแน่น
32 วีคแล้วจะพาคนสวยไปหาคุณหมอวันนี้ ไปดิ ดูดิ ท้องโตแล้ว อึดอัดมาก ดิ้นเก่ง
กินเยอะไหม
ดิ้นเก่งกินเยอะ อยู่กับแม่เขาจะชอบดิ้นชอบเล่น แต่เวลาพ่อเขามาใกล้เขาจะไม่ให้จับ จะนิ่ง
เอาเจอพ่อสายโหดไง ก็ต้องแบบสงบเสงี่ยมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังรอคุณหมอมาอัลตราซาวด์มนต์สวรรค์น้อยนะฮะ
รอวันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอคุณหมอนะ
รอคุณหมอ โอ้โห
เห็นหน้าไหมนะโอ้โห
ทำไมอ้วนจังอ่ะ
ดูแก้มดูปากเลย
โอ้โห
โอ้โห ทำไมแก้มเยอะจังเลยอ่ะ โอ้โห
หลับอยู่เหรอคะ
หลับอยู่ค่ะ
คุยกับพ่อเขาอยู่จะมาเช้าหรือมาบ่าย เหมือนไหม
โอเคสำหรับวันนี้เราก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอลูกหน้าเบ้เฮ่เลยนะฮะ แล้วก็มีจมูกด้วยเหมือนป๊าด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายลูกหน่อย